ワイルドキャノンバースト！
โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับ Dragonball Vegeta นะครับกับ ZENKAI มาจินเบจิต้านะครับจอมระเบิดทำลายล้างนะ ตอนนี้เขาก็เซนไคมาสักระยะแล้ว วันนี้เราก็ถึงฤกษ์ถึงชัยที่จะมารีวิวทางด้านของตัวละครนี้แล้วนะครับ ว่ามันเพิ่มความสามารถอะไรมาได้บ้างนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การ์ดฟ้ากันก่อนเลยนะครับ ก็คือเมื่อกดใช้งานโดนศัตรูเนี่ยจะบวกความรุนแรงของการระเบิดตัวเองได้แรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้ติดสถานะเลือดออกนั่นเองนะครับ มาต่อกันทางด้านของการ์ดเขียวนะครับ Special Skill นะครับ ก็เมื่อกดใช้งานการ์ดใบนี้เนี่ยก็จะสุ่มจั่วการ์ดขึ้นมือหนึ่งใบนะครับ รีคิ ยี่สิบ หน่วยนะครับ บวก damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วิ แล้วก็สุ่มทำลายการ์ดบนมือคู่ต่อสู้หนึ่งใบนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถลดแอนิเมชันนะครับ หรือลดระยะเวลาในการร่าย Ultimate Skill นะครับ โดยที่สามารถเก็บ stack นะครับ หรือว่าซ้อนทับกันได้ สาม ใบนั่นเองครับ ก็คือถ้ามันกดครบ สาม ใบเนี่ย เรากด Ultimate Skill นี่แม่งแทบจะระเบิดตัวเองเลยนะ กดไปปุ๊บก็ตุ้มเลย ไม่ต้องรอการร่ายนะ ทางด้าน Ultimate Skill เนี่ยสำหรับการ์ด Ultimate Skill เนี่ยจะมีความสามารถในการยกเลือดการเด้งเลือดของคู่ต่อสู้ครับ เมื่อเลือดเหลือศูนย์ครับ โดยที่การระเบิดตัวเองของเบจิต้าเนี่ยก็จะทำ damage แก่ตัวละครที่อยู่ในสนามแล้วก็นอกสนามนะครับ โดยที่ตัวละครที่อยู่นอกสนามเนี่ยจะทำให้ไม่ถึงตายนะ นอกจากนี้ในตอนที่มันร่ายเนี่ยคู่ต่อสู้ที่โจมตีมาด้วย Strike Art หรือ Blast Art เนี่ยมันก็จะไม่สามารถทำอะไรตัวนี้ได้นะ ตัวละครนี้ก็จะแค่เสียเลือดแต่ว่ามันก็ยังร่ายต่อไปนะครับ จนถึงเวลาที่กำหนดแล้วก็ระเบิดออกมานั่นเองนะครับ ยิ่งถ้า combo กับการ์ดเขียวมันก็จะร่ายน้อยลงนะ ทางด้านของ ability นะครับ main ability เนี่ยเมื่อกดใช้งานก็จะจั่ว ultimate card ขึ้นมือในใบถัดไปนะครับ รีเลือดนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รีคิ สี่สิบ หน่วยนะครับ แล้วก็ยังมอบสถานะให้กับตัวละครเพื่อนร่วมทีมนะครับที่เป็น tag เบจิต้า Clan นะครับ แล้วก็ตัวละครที่มาจาก episode มาจินบูซาก้านะครับ ก็คือจะได้เลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี damage เพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็น buff เล็กๆ น้อยๆให้กับเพื่อนร่วมทีมก่อนที่ตัวเองจะระเบิดตัวตายนะ ส่วน Unique Ability นะครับ เมื่อตัวละครนี้เข้ามาในสนามเนี่ย ก็จะจั่วการ์ดเขียวนะครับ หรือการ์ด Special Art นะครับ ขึ้นมือในใบถัดไปนะครับ ทำงาน สอง ครั้งต่อ หนึ่ง เกมนะครับ รีคิ สามสิบ หน่วยนะครับ บวก damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความเร็วจั่วการ์ดเพิ่มขึ้น หนึ่ง เลเวลนะครับ ระยะเวลา สิบห้า วิด้วยกันนะครับ ส่วน unique ที่ สอง นะครับ ก็คือทุกครั้งที่ตัวละครนี้เผชิญหน้ากับตัวละครที่เป็นตัวละครโกคูนะครับ ตัวละครนี้จะทำการบวกอัตราการรีคินะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟู Vanishing Gauge นะครับ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ anti โกคูนะครับ ส่วน Unique Ability ที่ สาม นะครับ เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นเนี่ย ก็จะมี damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับ damage น้อยลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีสถานะรับ damage น้อยลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าคงอยู่ได้แค่ หกสิบ วิแรกของเกมนะครับ แล้วก็ทุกครั้งนะครับที่คู่ต่อสู้นะครับ โจมตีจนจบ combo นะครับ ตัวละครนี้ก็จะทำการรีเลือดนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก damage ที่ได้รับนะครับ โดยที่จะรีไม่เกิน Max เอช พี ของตัวเองนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ แล้วก็ลดคิศัตรูอีก ยี่สิบ หน่วยด้วยกันนะครับ อืม ก็เอาไว้เด้งเลือดเล็กน้อยหลังจากโดนตีนะ ส่วนความสามารถด้านล่างนะครับ ก็คือเมื่อเพื่อนร่วมทีมเนี่ยตายไปถึง สอง ตัวนะครับ ตัวละครนี้จะมี damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับ damage น้อยลงอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีอัตราการฟื้นฟูคิเพิ่มขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีความเร็วจั่วการ์ดเพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง เลเวลนั่นเองนะครับ อืม ก็แอบจะใช้ตอนช่วง late game ได้นะครับ แต่ว่า เอ่อ ส่วนของ Ultimate Skill มันเนี่ย มันพร้อมที่จะเป็นการตายคนแรกของทีมมาก มันไม่ควรจะเป็นตัวแบกนะ ส่วนใน unique นี้ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับเบจิต้านะครับ โอเค ส่วนทีมที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นมาจินบูซาก้านะครับ โดยที่ว่า Equipment ของตัวละครนี้ก็จะเน้นไปที่ Strike Damage เนาะ เพราะว่าตัวละครนี้เป็น Type ของ Melee Type นะครับ หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือเราจะใส่ Equipment ทั้ง สาม ชิ้นไปทางด้านของ Status ป้องกันนะครับ เพื่อที่จะเอา Base Strike Blast Defense แล้วก็ Max เลือดนะครับ ทำให้เบจิต้าเนี่ยมันอึดขึ้นครับ ในกรณีที่ว่าเราเอามาเล่นเป็นสายระเบิดตัวเองครับ ทำ damage หมู่ สาม ตัวก็ถือว่าดีนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันใน พี วี พี เลยดีกว่านะครับ ไป มาเกมแรก
いいんかベジータ。おめえの出番がな。
โอ้เจอ Blast Hammer โอเค เป็นการ เก็บ stack Unique Gauge ของไซยาสามตัวนี้ด้วย สลับเบจิต้ารับ damage ครับ โอเค เรารอดูตอนจบ combo ก็จะ regen เลือดขึ้นมาครับ เห็นไหม เจ็ดหมื่น โอเค เราเก็บได้สองใบละ <laughs> สองใบในเวลาอันสั้น Blast ไปเจอโกฮังบีส
こんなもの。
Cover Change มีการ์ดฟ้าสลับบูครับ ก็ผมเอาตัวที่มีความสามารถในการฮิวรวบเพื่อนร่วมทีมมาอีกหนึ่งตัวเพื่อที่จะ เพิ่มเลือดเบจิต้าเอาไว้ในช่วงระเบิดเวลาครับ ไม่ใช่สิ ระเบิดตัวเองนะครับ ระเบิดเวลาเฉยเลย เดี๋ยวมัน เลือดไม่พอแล้วโดนเคาน์เตอร์ด้วยการ์ดฟ้าหรืออะไรแล้วหมดหลอดก่อนที่จะระเบิดตัวเองออกมา โอเค แท็บ หลบ สไตล์ไปครับ อืม เจอทางด้านของโกฮังบิส
この程度か。
cover ลงมาอีกแล้วนะ โอ้โห แล้วการ์ดฟ้ามาแบบต่อเนื่อง เราสลับบูก็แบบต่อเนื่องเหมือนกันครับ โอเค เริ่มถีบจอมันบูเราเบาลงแล้ว แล้วเราเป่าลม เต็มปอด อือหือ เกือบตุยแล้วหลบแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับ อุ้ย ไม่ตาย แต่ว่าต่อย โอเค เฮ้ย ไม่น่าเอาเบจิต้ามาต่อยเลย มันไม่ตาย แต่อยากกันนั้นเลย <laughs> สามการ์ดแล้ว ระเบิดเวลาในเวลาอันสั้น เอ้ย มันใช้ไม่พอ หรือใช้ไปสองใบวะตะกี้ แต่ว่าระเบิดได้อยู่แล้ว ล่วงครับ God tier ก็ล่วงได้ กด main ability หิวเลือดขึ้นมาเต็มหลอด
何をしようが無駄だ。
โอเค blast ไปหนึ่งทีครับ ทีนี้ตายจริงละ ก็จะเอาไว้เล่นประมาณนี้นะเบจิต้าลงมาเก็บ stack การ์ดเขียวสำหรับผมนะครับ แล้วก็ กด Ultimate Skill ระเบิดตัวเองทำ damage หมู่
おめえこそやるじゃねえか、ベジータ。
โอ้โหมิสเตอร์ซาตานว่ะ ตานี้ผมน่าจะต้องเอา จอมมันบูไม้แรกนะ เพื่อที่จะเอาไปล็อกซาตานเลย คือฆ่ามันก่อนเลย แม่งเอาโลเซลงมาก่อน <laughs> ผิดแผน เสียความสามารถในการล็อก strike ของจอมมันบูไปเลยนะฮะ ช่วงแรก เฮ้ย โอเค โดนต่อยทิ้งมาครับ เอ้ย เป่าลมไปผิดพลาด โดนฟาดด้วยเคียวมาเต็มๆ เกือบตุย แท็บไปครับ blast ล็อกหลบ สลับเบจิต้า โอ้โห หลบได้ดีครับ แต่ผมรู้สึกมันหน่วงนิดหน่อยนะ สลับ โอ้โห แม่งจั่วเลเวล จั่วความเร็วจั่วการ์ดสามเลเวลเนี่ยเลย สลับรัวๆเลยเรา โอ้โห แล้วการ์ดฟ้ามาอีกดอกนี้น่าจะตายไปเนี่ย โอเค ยังไม่ใช้ครับ ใช้ strike มาก่อน แล้วยังไง ฮึบ หลบ ไหลกระแทกเข้าไป อ่า เรียบร้อย ซาตาน อย่าอยู่เลย เออ สลับบู เป่าลม เต็มปอดไปดิ กด main ability ครับ หิวเลือดกลับมา แล้วหลบ มาได้สวยครับ สลับเบจิต้า การ์ดเขียวใบแรก strike ไปเลยครับ การ์ดเขียวใบที่สอง เอามารีวิวหรือเอามาฆ่าก็ไม่รู้นะ เพราะ จุดเด่นมันก็ระเบิดตัวเองอะ่ะ กดไปเลยละกัน <laughs> ระบบระเบิดตัวเองทำงานในอีก สาม สอง หนึ่ง ตู้มโกจิต้าไม่ได้เล่น <laughs> ก็เต็มหลอดตาย ไอ้เหี้ย โคตร โอ พี เหมาะกับเล่นจอมมันบูนะ เล่นกับจอมมันบู เพราะจอมมันบูมีความสามารถในการล็อกไม่เปลี่ยนตัวครับ สลับจอมมันบูแล้วก็สลับออกเลยเอาเบจิต้าเข้ามาแล้วกดระเบิดตัวเอง เลือกสักตัวที่เราอยากจะฆ่าอะไรอย่างนี้ ก็ถือว่าทำได้ดี แล้วมาเล่นกับโกคูเบจิต้าที่มีความสามารถเว้ย ในการทำ damage หมู่ด้วยครับ ทั้งคู่ทำ damage หมู่ได้ดี เจ๋งเลย โอ้เดาไม่ได้ว่ะตายเลยครับ แต่ไม่เป็นไรเหลือจอมมารบูตัวเดียวเลือดเหลือกับปิดนึงไหลกระแทกเข้าไปอีก แล้วผมกด Rising Rush ไปแล้วไง แต่ว่าโดนขัดครับไม่เป็นไร โอเคเขาน่าจะตายละ อืมบลูบลู แล้วก็บลูโอเคครับ จี จี
今のはちょっと面白かったぞ。
เฮ้ย ก็อตคลิ
いいんかベジータ。おめえの出番がなくなるかもしんねえぞ。
บลาสนะครับ อ่าโดนครับ บลาสไปได้ต่อเนื่องเลยเพราะว่า มี buff กัน cover change พิเศษ สิบ วิติดตัวมาด้วย การ์ดฟ้า โอ้ แรงอยู่ หลบ เบจิต้า ฮึบ โอ้โห พลาดครับ กดได้น้อยกว่า สลับเลยแล้วกัน เขาเปลี่ยน Blast Art ขึ้นมือ Blast เข้ามาครับ แล้วหลบได้ดี สไตล์ไปเลยครับ คู่ต่อสู้เป็นตัว cover blast ทั้งสองตัวนะ โอเค สลับเบจิต้า ไม่ใช่สิ สลับโกคูเซียสาม เอาล่ะ สะสม stack แล้วเต็มไปที่เรียบร้อย หลอกหลบ พร้อมจัดจัดตอนนี้รอแค่รีเสร็จ แต่ว่าเราจะไม่ระเบิดสีน้ำเงินนะ เหมือนมัน จะไม่ตุย สลับจอมันบูล็อกตัวที่จริงผมไลซิ่งรัดได้เลยเนี่ย ไปเลย โอเค ตายไปก่อนครับ อยากไอ้ตานี่ขอระเบิดจบเกมสวยๆแล้วกัน ปึ๊บ อ้าวการ์ดฟ้ามาอย่างนี้ไกลไปหน่อย พอหนุ่ม สลับการ์ดฟ้าคืน
おめえだ、大丈夫か。
อ๋อมีอีกตัวหนึ่งที่มีสองชีวิตนี่มา โอเคครับชีวิตแรก กดสลับเป็นเบจิต้า หลบไปครับ โอเค โดน เก็บทางด้านของ Switch Ability ให้เต็ม โอเคเต็มแล้ว โอ้ Rising Gun เลยว่ะ ต้องเปลี่ยนจอมันบูทิ้งฮะ ตายเลย
さっさとかかってこい。
การ์ดเขียว แท็บ โอเคเขาเสียการ์ดฟ้าฟรีใบหนึ่งครับ blast ไปแล้วจังหวะนี้โดนเต็มๆ แล้วผม blast อีกหนึ่งทีแล้วล่วงเลย สลับเบจิต้าแล้วเรียบร้อย จังหวะนี้ลาก่อนเลยน้อง เอ้ยการ์ดเขียว เฮ้ย มันสุ่มถูก <laughs> มันสุ่มทำลายการ์ดบนมือถูกใบจัด แล้วระเบิดเวลากูล่วงไปแล้ว โอ้ อะไรวะเออ โถ่เอ้ย <laughs> แม่เจอมารขัดขวาง สวิชตัวและถูกจังหวะจัด นี่ไงเดี๋ยวขอปิดฉากด้วยนี่แล้วกัน พลังขึ้นเต่าทำลายล้างโลก
交代だ。
อือ หลบ โอ้ยไม่ทันฮะ แต่ไม่เป็นไร เอาละแกยิ่งตีมาชีวิตแกก็จะยิ่งสั้นลงนะ ขอบอกไปก่อน เรียบร้อย อือยังต่อการ์ดอยู่ฮะ แต่ขอบอกคำเดียวว่า แกไม่รอดแน่ blast ไปให้การ์ดออกจากมือหนึ่งใบก่อน สวย ทำลายการ์ดบนมือเราด้วย หลบ เรียบร้อยครับ
頼むぜ。
เอาเชี่ยละ โอ้โห โอ้โห เกือบตุย เหี้ยแล้วตัวฉัน ต้องยื้อไว้เวจิต้า อ่า ดอกแรกยังยื้อได้อยู่ แต่ว่าเลือดแค่นี้ไม่พอรับ damage ถึง combo หนึ่งหรอก ไปเลย ขอให้ชนะ โอเค นี่แน่ จะได้ยิงขึ้นเต่าแล้ว เออ เรียบร้อย ตายไปซะ จบ Legendary Finish ตึงๆ โอ้โห ไม่ตายอีก ไหนซิงรัดเหรอ หลบดิครับ สายไป โอเค โอ้ตาสุดท้ายแม่งทำอะไรก็ไม่เป็นใจสักอย่าง โอเคครับ